When a teacher teaches a subject of study, she makes herself a virtuous or Kalyanamitta by helping the pupils see the value of this branch of knowledge and by revealing how this knowledge may be beneficial to their lives, say as an aid to finding work in the future, as a way to move ahead in life, or as profitable in some other way. Here she uses ambition as means for generating enthusiasm. Or better than that, she points out the benefits for everyone, say as the way of helping all human beings, until the pupils develop a love for learning because they want to get this knowledge. This is a way of rousing chanda. This is a pure enthusiasm. เมื่อจะสอนวิชาใดวิชาหนึ่ง หรือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ครูก็ต้องทำตนให้เป็นกัลยาณมิตร โดยอาจชี้แจงให้นักเรียนเห็นคุณค่าความดีของวิชานั้น หรือเรื่องราวนั้น ให้มองเห็นว่าวิชานั้นมีประโยชน์อย่างไร อาจเป็นประโยชน์ของตัวผู้เรียนเอง เกี่ยวกับการหางานทำ การได้รับผลตอบแทน หรือความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเป็นต้นก็ได้ อย่างนี้เป็นการใช้โลภะเป็นปัจจัยแก่ฉันทะ หรือถ้าจะให้ดีควรเป็นประโยชน์ของส่วนรวม เช่น ความเกื้อกูลแก่เพื่อนมนุษย์ก็ได้ จนทำให้นักเรียนเกิดความรัก ความพอใจ อยากเรียนเพราะอยากรู้วิชานั้น นี้เรียกว่า ปลุกฉันทะให้เกิดขึ้น อย่างนี้เป็นฉันทะบริสุทธิ์
Alternatively, she may speak of this knowledge as something which tests a person's awareness, discernment, and capability, stimulating an order for learning. Or she discusses the accomplishments of others, producing a fighting spirit in the pupils. This is a way of rousing viriya. She may stimulate a sense of responsibility in the pupils, so that they see the connection and importance of this knowledge to their lives and to society as a whole, say by pointing out issues of danger and safety. This way, although the student may not be particularly passionate about the subject of study, they will take an interest and give their undivided attention. This is a way of rousing sita.
อีกอย่างหนึ่งอาจพูดปลุกเร้าในแง่ที่เป็นสิ่งท้าทายสติปัญญาความสามารถ กระตุ้นความเข้มแข็งคึกคักที่จะเรียน หรือกล่าวถึงตัวอย่างการกระทำสำเร็จของผู้อื่น ให้เกิดกำลังใจสู้เป็นต้น เรียกว่าปลุกเร้าวิริยะขึ้น อีกอย่างหนึ่งอาจปลุกเร้าในแง่ความรู้สึกเกี่ยวกับหน้าที่ หรือความรับผิดชอบ ให้เห็นความเกี่ยวข้องและความสำคัญของเรื่องนั้น ต่อชีวิตหรือต่อสังคม เช่น เรื่องเกี่ยวกับภัยอันตรายและความปลอดภัยเป็นต้น ซึ่งแม้นักเรียนจะมิได้ชอบ มิได้รักเรื่องนั้น แต่ก็จะเอาใจใส่ตั้งจิตจดจ่อเรียนอย่างแน่วแน่ เรียกว่าทำให้เกิดจิตตะ
She may teach using methods of inquiry, experimentation, or reasoning, say by posing questions or conundrums, which requires the pupils to apply investigation. Thus, the pupils will study in a concentrated way. This is a method of applying Vimangsa. It's even better if the teacher is able to recognize the disposition of individual students and rouses the specific factor leading to success, which is compatible with his or her disposition. Or she may rouse several factors simultaneously. อีกอย่างหนึ่ง ครูอาจสอนตามแนวทางการสำรวจ ตรวจสอบ สืบสวน ทดลอง หรือค้นคว้าหาเหตุผล เช่น ตั้งเป็นปัญหาหรือคำถาม เป็นต้น ซึ่งทำให้นักเรียนต้องใช้วิมังสา นักเรียนก็จะเรียนอย่างมีสมาธิได้เหมือนกัน เรียกว่าใช้วิมังสา ยิ่งถ้าครูจับลักษณะนิสัยของนักเรียนได้ แล้วปลุกเร้าอิทธิบาทข้อที่ตรงกับลักษณะนิสัยอย่างนั้นก็ยิ่งดี หรืออาจปลุกอิทธิบาทหลายๆข้อไปพร้อมกันก็ได้
จากบทความที่กล่าวมาในข้างต้น การสร้างแรงบันดาลใจผ่านการเล่าเรื่องนี้ สามารถจำแนกออกมาได้เป็น 5 วิธีหลักๆ คือ การใช้โลภะ ซึ่งเป็นปัจจัยของฉันทะ การปลุกเร้าวิริยะ การปลุกเร้าจิตตะ และการใช้วิธีมังสา ซึ่งวิธีเหล่านี้ล้วนต่างมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งการเล่าเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจนี้เป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่ง ที่จะช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดี นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ตัวเรา และยังสามารถส่งผลดีต่อผู้คนรอบข้างได้อีกด้วย หากเราเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจอยู่เต็มเปี่ยม ผู้คนรอบข้างของเราก็จะได้รับแรงบันดาลใจเหล่านี้จากเราเช่นกัน สุดท้ายนี้หากใครมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่อง ก็อย่าลืมที่จะนำสิ่งที่พี่พูดไว้ในวิดีโอไปใช้นะคะ